บ่จักว่าสิมาจิจงไว้บ่จัก
แล้วก็มาอยู่นั่น จงไว้ให้นี่บ่
บ่คัน
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพัม
โอเคครับทุกคนสวัสดีมื้อนี้อยู่กับผมprapobครับ ครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมา พาทุกคนโอเคสิพาทุกคนมาย่างหมูนะครับ หมูป่าหมูดำหมูจีดโอเค
นู่นตัวเล็กอยู่นู่นนู่น
เฮาสิมา ผมสิมาเสนอเมนูหมูดำครับย่างหมูดำ กินกับแจ่ว กะปิเอ้ยบ่แม่น
สุดตัว ทีหลังอย่าขยุมเสื้อผม
กินกับแจ่ว ซีฟู้ดนะครับทุกคน โอเคเฮา สิมาทำการแผ่ แล้วก็ย่าง เฮาก็ใส่พริกไทยใส่เครื่องปรุงต่างๆครับโอเคเฮามาลงมือทำเลยครับ
เกี่ยวว่าอยู่หนาอยู่ ไปเห็นคือเขา
มาหน่อย ได้ มามันบ่อยเมื่อบ่ แกไม่เอาเมื่อหรอ บ่ ยัง พอจะหนึ่ง จะเมีย
บ่จักว่าสิมาจิจงไว้บ่จัก
แล้วก็มาอยู่นั่น จงไว้ให้นี่บ่
บ่คัน
โอ้ลูกแห้งขนาดเลย มันจวดจวด นั่นไผ โอ้ บ่ฮู้ มันจวดจวดครับมันจวดจวด หอมขนาดหอมกลิ่นไอ้พริกไทยเราตำใส่ จัดไป ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ตำเรียบร้อยนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเราสิมาลองปาดลองกินเบิ่งนะครับ กินตอนนี้มันก็หอมยั่วยวนนะครับตอนนี้โอเคเรามาลองกินลองซิมลอง ไอ้ ซิมมาเลยครับ เบิ่งนะครับ เนื้อของเขามันสิ มันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อติดมันนะครับ กลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าได้หมักพริกไทยเข้าไปนำนะครับกินแล้วหอมนะครับ จัดมาเลยครับคำนี้ บ่ได้ย่างกรอบแห้งนะครับ ย่างซ้ำมันสุกซ้ำเนื้อมันก็สินุ่มจักหน่อยนะครับ มีความละมุนในปากนะครับ โอ้จัดไป
Wow. Monster kill.
โอ้ มันขนาดครับ น้ำลายไหลเลยทีเดียว มาเด้อทุกคนเด้อกินนำกันนะครับเด้อ โอ้โห จัดไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับ ติดตามการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ หอมมันอร่อยกลมกล่อม แซ่บที่สุดในโลก
Oh no!